สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง News Update ของเราก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุลมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุดตอกย้ำความสัมพันธ์รักหวานเข้าไปอีก ก่อนหน้านั้นวันเกิดนนกุล แอฟทักษอรก็ไปเซอร์ไพรส์ในงานแฟนมีตด้วยเค้กก้อนโต ส่วนนนกุลนั้นก็ร้องเพลงหยอดกันหวานฉ่ำๆไปเลย ล่าสุดก็เป็นงานวันเกิดของคุณแม่ของนนกุล ซึ่งนนกุลเองก็ได้โพสต์รูปวันเกิดของคุณแม่ใน IG ส่วนตัว ก็มีหวานใจคนสวยอย่างแอฟทักษอรร่วมเฟรมด้วย ซึ่งภาพนี้ดีต่อใจมากๆ แอฟทักษอรยืนเคียงข้างนนกุล ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสทำเอาแฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น อาทิเช่น พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอบอุ่นที่สุดเลยค่ะ ครอบครัวอบอุ่นค่ะ พร้อมหน้าพร้อมตา Happy Birthday นะคะคุณแม่ มีนนกุลอยู่ที่ไหน ต้องมีพี่แอฟอยู่ที่นั่น น่ารักมากๆค่ะ เป็นภาพครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ ว่าที่ลูกสะใภ้คนสวย ยิ้มน่ารักมากๆค่ะ สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดคุณแม่นนกุลด้วยนะคะ สุขภาพแข็งแรง ครอบครัวสุขสันต์ค่ะ ภาพนี้อบอุ่นต่อใจมากๆค่ะ และทางด้านของแอฟทักษอรก็ได้แชร์ภาพรวมเฟรมวันเกิดของคุณแม่นนกุลใน IG Story ด้วย พร้อมกับแคปชั่นว่าสุขสันต์วันเกิดคุณแม่ค่ะ งานนี้แฟนคลับกรี๊ดกันสนั่นเลยค่ะ ว่าที่ลูกสะใภ้อวยพรวันเกิดคุณแม่นนกุล และสตอรี่ต่อมาก็อ้อนคุณแฟน ด้วยการแชร์สตอรี่ภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง พร้อมกับแคปชั่นว่า พาไปดูหน่อยค่ะ เรียกได้ว่าหวานกันขึ้นเรื่อยๆเลยทีเดียว งานนี้แฟนคลับก็ลุ้นจนกว่าจะได้แต่งงานกันไปเลยค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง News Update ของเราได้มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ